ปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ก่อกำเนิดเป็นความเมตตา นำพาสายน้ำไหลรินสู่แผ่นดินที่ราบสูง ด้วยบารมีพระอาจารย์จื่อ พันธมุตโต สมญานามเทพเจ้าแห่งสายน้ำ ผู้บุกเบิกสร้างแหล่งเก็บน้ำหลายพื้นที่ในจังหวัดชัยภูมิ
ปี 2542 ลำบากชาวบ้านบ่มีข้าวกิน หลวงปู่นี่ธุดงค์มาเลย เดินเกือบบ่ใส่พาบึงมาเนี่ยบ่มีน้ำจักหน่อยในบึง ดินแตกระแหงยังเขาร้องเพลงเลย
เมื่อก่อนมันก็ฝนแรงก็มีน้ำท่วมก็มี สองอย่างคู่กันไป
ระบายไม่ทันก็ท่วมชาวบ้าน
ชัยภูมิเป็นจังหวัดต้นกำเนิดแม่น้ำชีครับแล้วน้ำก็ไหลด้วยความลาดชัน น้ำที่มาเร็วแล้วก็ไปเร็วแล้งคือแล้งไปเลยท่วมก็หนักครับไม่สามารถที่จะเก็บไว้ใช้ในช่วงเวลาต่างๆได้พร้อมกัน ท่านพระอาจารย์ก็เป็นพระนักพัฒนาในพื้นที่อยู่แล้วนะครับท่านพัฒนาทั้งจังหวัดก็ว่าได้ครับท่านเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน เนื่องจากว่าพื้นที่ขาดแคลนน้ำเพื่อใช้อุปโภคบริโภคการทำการเกษตรท่านก็เลยมีแนวความคิดที่จะกั้นน้ำ ไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในพื้นที่ เริ่มมาตั้งแต่พ.ศ. 2548 ครับ ท่านได้ระดมทุนกับชาวบ้านเพื่อถมดินเพื่อเป็นคันกั้นน้ำ
ตรงนั้นแต่ก่อนคือชาวบ้านกับพระอาจารย์แกจะไปกั้นลำกระจวนไว้เก็บน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเพราะว่าช่วงหน้าแล้งมันแรงมากท่านก็เลยไปทำคันกั้นน้ำสูงประมาณ27เมตรกว้างประมาณ350เมตร หลังจากนั้นคือมีคำสั่งจากกรมชลประทานให้ทางผู้เชี่ยวชาญไปพิจารณาโครงการว่าจะทำยังไงได้บ้างเพื่อจะทำให้คันดินนั้นแข็งแรงเก็บน้ำให้ประชาชนได้
โดยสำรวจเพื่อออกแบบมาเป็นประตูระบายน้ำความยาวทั้งหมด 450 เมตร สูงอยู่ที่ 35 เมตรครับ ใช้ตัวบานระบายเป็นการควบคุมเปิดปิดน้ำควบคุมการใช้น้ำในพื้นที่ครับ หลังจากที่ก่อสร้างเสร็จก็สามารถเก็บน้ำได้ทั้งหมดประมาณ 33 ล้านลูกบาศก์เมตร
ถ้าเก็บน้ำก็จะเป็นเก็บน้ำตรงที่โป่งขุนเพชรแล้วก็อ่างเก็บน้ำลำกระจวนครับเป็นหลักแล้วก็จะปล่อยลงมาให้ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอซับใหญ่อำเภอหนองบัวระเวครับแล้วก็อำเภอบ้านเข้าแล้วก็อำเภอเมืองครับ ชาวบ้านได้ทำการเกษตรเพิ่มขึ้นมีสวนผลไม้มีพื้นที่เพาะปลูกข้าวเยอะเพิ่มขึ้นแล้วก็มีที่ทำกินประมาณนี้ครับเป็นรายได้เสริม
ก่อนที่ชลประทานบ่ทันได้เข้ามาเนี่ยก็ลำบากอยู่แล้วเฮ็ดสองหนก็สิได้หนเดียวหนหนึ่งก็เก้งขาดทุนน้ำท่วมแต่เดี๋ยวนี้เฮ็ดรอบใดก็คือได้ปีนี้แฮงรู้สึกว่าชลประทานเฮ็ดระบบน้ำได้ดีคันอยู่ฟังทั้งพี่น้ำเยอะทั้งพุ่นโป่งก็เก็บชะลอก่อนเพราะทั้งนี้รถโป่งก็เปิดตัวพุ่นลงมาคือเพิ่นที่บ่ให้น้ำขึ้นใส่กัน
ท่านก็มาช่วยทำแหล่งน้ำให้กับชาวบ้าน เมื่อก่อนนี้ท่านใช้แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน ไม่มีเครื่องจักรเครื่องกลเหมือนกับกรมชลประทาน ทำแบบชาวบ้านจริงๆครับ แกก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ต่อมากรมชลประทานก็ได้ลงมาขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้ให้เจริญรุ่งเรืองเท่าทุกวันนี้ครับ
มีน้ำนี่ดีที่สุดเลยเนาะเราอยากทำอะไรก็ทำได้ทำสวนทำอะไรก็มีน้ำอยู่ใช้อยู่ตลอดก็ปลูกฝรั่งปลูกทุกอย่างที่มีที่กินได้เหลือกินก็ขายข่าตะไคร้มีหมดทุกอย่างในนี้ขายตลอดทุกวันนี้แหละ
พี่น้องก็ได้เฮ็ดนาสองรอบสามรอบเพิ่นก็มีรายได้
พี่น้องมีรายได้ในการปลูกข้าวในการประมงเอาน้ำไปทำน้ำประปาเขาก็หมุนเวียนประปาก็เกิด มีรายได้เหมือนกัน
เดี๋ยวนี้พวกหลานเนี่ยไปหายกปลานี่เขาขายได้คืนละ1,000 2,000 คืนละ100 โลคืนละ70 โลมีความสุขปูปลาน้ำก็บ่อึดนะแต่ชลประทานเข้ามา
เกษตรกรครับถ้าไม่มีน้ำครับไม่ได้เก็บเกี่ยวกันขาดน้ำไปตายเลยครับวันนี้สำคัญที่สุดน้ำคือชีวิตจริงๆ
จากแรงศรัทธาสู่อ่างเก็บน้ำที่พลิกฟื้นชีวิตคนชัยภูมิ พระอาจารย์จื่อผู้ริเริ่ม กรมชลประทานสานต่อ ชาวบ้านใช้ประโยชน์ วัฏจักรแห่งความร่วมมือและความสุขที่ยังคงหล่อเลี้ยงชาวชัยภูมิให้ลืมตาอ้าปากได้ ตราบจนถึงทุกวันนี้